ดูสิ ถ้าบอสเห็นว่ามันแต่งตัวแบบนี้มาทำงานเนี่ย บอสจะทำยังไง
อีเอเลียอีกแล้วค่ะ
กูว่าขนขาบอสนี่ไม่เหลือแล้วมั้ง เสือก
นึกว่าเก่งแต่ประจบสอพอสารแนเก่งเหมือนกันนะจ๊ะ
ถ้าเอาเวลาที่คอยส่องเรื่องของฉันเนี่ยไปพัฒนาสมองป่านนี้ก็คงได้เลื่อนขั้นไปแล้วเนาะแต่ลืมไปว่าคงไม่มีปัญญา
กูเกลียดมันกูเกลียดมัน เจาะยางเลยดีไหมแก
เจาะยางอะไรล่ะ มานั่งวินมา
โปรเจกต์ที่ฉันทำเนี่ย ผ่านแล้วนะพรุ่งนี้เอาของมาลงได้เลย แล้วก็อย่าลืมบวกกำไรเพิ่มให้ฉันล่ะ รอบเนี้ยเอาห้าพัน
ได้พี่ แต่วันนี้ต้องจ่ายเต็มก่อนนะ
จะบ้าเหรอ ของยังไม่มาถึงเลยจะให้จ่ายตังค์ได้ไงอย่ามาตุกติกนะ
โธ่ พี่ก็เบิกเงินบริษัทมาจ่ายก่อนสิ วินวินทั้งคู่ ที่พี่ให้ผมบวกราคาเพิ่มในบิลน่ะ พี่ก็ได้ส่วนต่างไปไม่ใช่เหรอ
แต่นั่นมันคนละเรื่องกัน
งั้นผมก็ไม่ส่ง คิดดีๆนะพี่ พี่จะหาที่ไหนส่งไวได้กว่าผมอีก
เออเออ
ที่แท้ อีเอมันก็เป็นนางงูพิษนี่เอง
ฉันก็ว่า ทำไมอาสาเรื่องซื้อของบ่อยจัง งานนี้สนุกแน่แก บอสฟังสิคะ
บอสคะ ของมาถึงแล้วนะคะให้หนูเอาไปส่งให้ลูกค้าเลยไหมคะ แล้วก็อย่าลืมบวกส่วนต่างให้ฉันเพิ่มอีกห้าพันล่ะ
นี่มันอะไรกัน
เออคือคือว่า
เลิกแอปได้แล้วแหละนางเอ หลักฐานชัดขนาดเนี้ยยังจะแถอะไรอีกล่ะ
ทำมากี่ครั้งแล้วยะ
เอ ฉันไว้ใจเธอ ให้โอกาสเธอทุกอย่าง แต่เธอกลับมาตอบแทนฉันโดยการทุจริตแบบนี้เหรอ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลย
แจ้งตำรวจเลยค่ะบอส
บอสคะ บอสบอสอย่าแจ้งตำรวจจับหนูเลยนะคะ คือ หนูจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะคะ เงินที่หนูเอาไป หนูสัญญานะคะว่าหนูจะหามาคืนทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ นะคะบอส
ไล่มันออกไปเลยค่ะ
จริงค่ะไล่มันออกเลยค่ะ
จริงนะคะไล่มันออก
เงียบ เอ ฉันไล่เธอออก ไม่มีอะไรทำแล้วไง
พ่อ พ่อ กลับบ้านเถอะนะหนูขอร้องแม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
เอ
บอส ขอโทษนะคะบอสที่พ่อหนูตัดหน้ารถบอสเมื่อกี้อะค่ะบอสเป็นอะไรไหมคะ
เอ๊ ทำไมเธอไม่เคยบอกเรื่องนี้กับฉันเลยอ่ะ
หนู หนูไม่อยากให้ใคร รู้ว่าพ่อหนูเป็นแบบนี้นะคะ หนูพยายามหาเงินรักษาพ่อ แต่ค่ารักษาพยาบาลมันแพงมากจริงๆอะค่ะ หนูก็เลย คิดสั้นทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นลงไป ขอโทษนะคะพ่อกลับบ้านกันเถอะค่ะ
เอ๊ กลับไปทำงานกับฉันนะ
ค่ะ
กลับไปทำงานกับฉัน และเอาเงินเดือนของเธอ มาชดใช้กับสิ่งที่เธอทำไป เธอจะได้มีเงินไปรักษาพ่อเธอไง เอ ฉันจะให้โอกาสเธอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะ แต่เธอจำไว้ ความซื่อสัตย์ มันมีค่ามากกว่าทุกบาททุกสตางค์ และความเชื่อใจ มันจะไม่มีโอกาสให้เราไปแก้ตัวอีกครั้งแต่ความเชื่อใจมันไม่มีโอกาสให้เราแก้ตัวเป็นครั้งที่สองนะ
ค่ะบอส ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ หนูสัญญา หนูจะไม่ทำให้บอสผิดหวังในตัวหนูอีก ขอบคุณค่ะ พ่อ